อืม
เป็น10 งวดแล้วทีละแสน 2 แสน3
นั่นแหละ
แสน
จนซื้อที่บ้านอะไรเป็นหลัง
โอ้ย
เนี่ย
522เลยนะ
งวดที่แล้วนะ
นี่ไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว ห้า
เดินถือ
ถ้าเป็น
เลขห้าเหรอ
เก้าเหมือนเก้า
ห้า
ห้าจริงไหม
ห้า
เป็น95ว่า
ห้า
เขาถูกเป็นแสนคนเนี้ย
ไหน นั่นแหละ
ไปถ่ายรูปข้างหน้าเลยไปถ่ายรูปข้างหน้าหน่อยอืม
เนี่ย เป็น10 งวดแล้วทีละแสน 2 แสน3
นั่นแหละ
แสนอยู่
จนซื้อที่บ้านอะไรเป็นหลังแล้วเนี่ย
หลังนั้น1.5
ถูกหมด
ล้านอีกหลังหนึ่งล้านหนึ่งโอ้
หลังนี้ขอให้หมด ขอให้หมดภายในเดือนนี้สาธุปู่
เราซื้อ
ซื้อบ้านสองหลังแล้ว
ที่ดินเป็น10 แปลงแล้วมั้ง
อืม
โอ้คนมีดวงทางนี้เนาะ
ใช่ก็ดูเป็นเราดูไม่เป็นเรางงงึกเลยอ่ะ
ผมนี่ ตอนนี้งวดนี้จัดก็คือ759เลย นั่นเนี่ย
คนมีดวง ซื้อได้บ้านได้สองหลังแล้วอะ
โอ้โห
เฉพาะหวยนะ
ล่าสุดนี่
มากัน 4 คนเขาถูก3เราไม่ถูกอยู่คนเดียว
<laughs> คนไม่มีดวง นี่ขนาดมากับคนมีดวงนี่เนาะ
ยัง
ยังไม่ถึงดวงยังไม่ถึง
จะลองยัง
วันนี้เนี่ยงวดนี้เนี่ย
ไม่แน่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งของเขานี่
เนี่ยที่ได้
งวดนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ดูหรอกอันนี้
ไม่ดู
แต่ดูได้แต่ออกกล้องไม่ได้
ไม่ใช่ให้ออกกล้อง
มาดูหน่อยดิ
ที่ไปจุดธูปที่บ้านน่ะ
22นี่
22
อืม
แสดงว่าแต่ว่า22ไม่เน้นไปเน้น20มากเลยนี่
อันนี้เขาได้
ไม่ 22ก็เล่น
อันนี้เขาได้22แต่เรานะได้
นั่นนี่
220ก็เล่น
สามตัวเลย
นั่นนี่
ถ้าออกมา 220ได้เป็นแสน
522
แต่ก็ได้22หลายอยู่
หลายอยู่ หลายแสนอยู่
หวยลาวถูก 3
แต่เลขนี้สวยมาก
ได้
ครั้งแล้วนะ
เลยนะ
สวยสวย
รัฐบาลแล้วก็ลอยสองล่างบน
ถ้าซื้อนะ
ครับ
ลอตเตอรี่ฉันประมาณ 20ใบแล้วมั้งนะ59
แล้วก็ ลอตเตอรี่
โอ้ซื้ออะไรด้วยไหนดูหน่อยดิ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้
จะพกมาทำไม
ดู
ทำไม
รัฐบาลอะไรมีคูณนะ
นี่ต้องเอาไปจุดที่บ้านเพราะว่าดวงอยู่
รัฐบาลมีคูณด้วย
นี่ไง ที่โดนอะ
ไหน
ก็คูณสามประตูแล้วไง
เจ๊นันเขา ถูก3ประตู
ก็สองก็ห้าห้า
22
225โอ้โหย
ห้าสองสองก็กลับสามประตูไง ถึงจะได้ตรงอ่ะ
จะซื้อหลายตัวไงเล่นไปหลายพันอยู่
ซื้อหลายตัว
มันมีไง
สามตัวตรงก็เท่าไหร่ไปนั่น
เขาซื้อ 3 หางไง
แต่ตรงนี้ท่านแจ่มมากเลยนะเนี่ย
ตามหา เนี่ยไปเล่นกระบะเลขรถกระบะตัวเองไง
แต่ท่านมองตรงข้างล่างตรงหัวท่านเนี่ย
7
ท่านส่องนี่นะส่องตรงหัวท่านอ่ะ เห็นไหมตรงปลาย
นี่ 24
ตรงขาวๆใช่ไหม
เนี่ย ตรงขาวๆเนี่ยเป็นเลขอะไรนะสองตัวนะ
เลขกับรถกระบะ
สองตัวใช่ไหม
กะว่าเลขรถมาไง
ใช่ ตรงนี้นะตรงปลายจมูกท่านเนี่ย
ตรงปลายจมูกนะครับ
เห็นไหม
ลองส่องที่เลขอะไร
สองนี้สองนี้
ทำไมฉันยังมองไม่เห็น กล้องไม่แจ่มมั้ง
ซื้อสามหาง
อันนี้แค่ดวงอยู่ต้องไปจุดที่บ้าน
ไม่เห็นหรอก
เห็นเนี่ย
ไม่เห็นนะ
เห็นได้เลย
เพราะว่าปู่เขาจะให้ที่บ้านไง
สะท้อนแล้วเนี่ยแดดสะท้อนแล้ว ถ้าแดดออกมันจะไม่เงา
อืม
เห็นพี่ได้ไงพี่
เอาใหม่สิ
47 หรือ57
ทำไมเขาเห็นกัน
47หรือ57
ตรงนู้นก็ที่เห็น 25
ไม่เห็นไม่เห็นผมไม่เห็น
เห็น
วันนั้นเห็นลำตัวนู่น
แต่ว่า4ชัดอยู่เนี่ย
อืม
40หรือเปล่า
7
7เหรอเอา
อืม
ตามนั้น3ตัวมี759 2ตัวมี47เอาตามต่อตามต่อ
อืม
แต่เห็นตัวเดียวกับผมนะ คุณพี่เขาก็ ดูคลิปเราอยู่ ก็เห็นก็ถูก22ก็เพราะเห็นคลิปเรา วันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญ เห็นตัวเดียวกันครับ7 59แล้วก็47 49ก็ได้นะมองออกไปข้างนอกเลย
อืม
เนาะ ถ้าไม่มองผ่านกล้องจะเห็นเป็น49ก็ได้ ถูกรวมกันนี่ หลายแสนนั่นนี่ครับ ถูกรวมกันนี่หลายแสนใช่ไหม
ก็นี่เจ้านี่จุดไปได้ 522
เป็นแสนอยู่
522
ที่จุดไปงวดแล้วเนี่ย
อืม
เอ้าไหนว่าถูก2แค่2ตัว
ไอ้นั้นถ่ายไว้ไหนมาดูซิ
จุดธูปไปไง
แล้วลืมซื้อไง
ที่ถ่ายรูปอ่ะ
จุดธูปไปแล้วไม่ได้ซื้อไง
เขาลืมซื้อ
อ๋อ
ที่จุดไปจากที่เนี่ย
จุดแล้วลืม
อืม
แต่
ซื้อ
เขาเอาเน้นแต่ตรงนี้ไง
ขนมปังไปนะ
เจ๊ผ่องเขาก็ถ่ายไว้ไหมคะ
ทีนี้เราก็
ถ่ายไหม
อืม
จำได้ว่าไปเห็น622เขาก็เลยไปซื้อรัฐบาล 622
จุดใส่ขนมแล้วถือออกไปไง
ครับ
เราเอาไปเช็คให้จุดถือไป
ตัวเองนี่จำได้ไปซื้อรัฐบาล 622
เขาบอกห้ามจุดตรงนี้ใช่ไหมเราก็
ก็ถือออกไป
เดิน
ใช่เตือนถือไปขนมด้วยเสียบกันอ่ะ
นั่นไงนะเอาให้เขาดูสิที่เราจุดไว้นะ
ไหนอ่ะ
ไหนดูไหนดูไหนดูหลักฐานหน่อยนี่ไงโอ้โห
เนี่ย
522เลยนะ
งวดที่แล้วนะ
นี่ไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ถ้าเป็น 6เป็น5เนาะ
เดินถือ พอถึงตรงนู้นอะออกไปถึง
อันนี้ดูเป็น6 ไง
หมด
นั่นดูเป็นหกมืออาจารย์ก็
เอ้าผมดูเป็น5 เห็นไหมเนี่ย
ไม่เขากัดออกไงกัดหกให้เป็นห้าไงไม่ให้มีหัวตรงท้ายเห็นไหมเขากัดให้เป็นห้าน่ะ
เห็นไหม ก็เลยไปซื้อ622รัฐบาล
ให้ตรงๆเลยแบบ
โอ้ยตรงๆเลยนะ
เจ้านี้เห็นเป็นหกอ่ะงวดที่แล้วอ่ะ
หวยออกมาปุ๊บ
ดีไงเราทำมือขออย่างนี้เห็น
ตา
แต่ก็ไปเล่น22
ไหม
เหมือน
ทำมือที่หัวท่านเนี่ย
เออเนี่ย
เหมือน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 
เออยังไม่ได้ทำอย่างนี้เลยเนาะ
เหมือนที่มาจากลพบุรีเมื่อวานหรือเปล่า
อืม
เนี่ยพี่คนนี้เขาให้
ได้เลขอะไร
ทำมือ
แบบนี้แหละ
ขอทำมือขอลืม
อ๋อ
ใต้คาง
ถ่ายเอาใหม่
ทำใต้คางท่าน
ใหม่นะ
ให้มืออยู่ใต้คางแล้วอธิษฐานขอเอา
อืม
ใต้คางเราเนี่ยเหรอ
เมื่อวานแก
ใต้คางท่านอ๋อคางท่าน
บอกแกได้เป็นล้านน่ะ
ใช่ไหม
รู้ว่าคางเรา
คางไม่ใช่คางเรา คางท่าน
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อวานแกบอกแกได้เป็นล้านนะ
นะ
ทำแบบนี้แหละขอพรทางนี้แหละ
คนที่เอาไข่มาเยอะๆ
ที่อะไรขายที่อะไรได้13 ไร่เขาขายให้ 950,000
โอ
อื้ม
สวนยางอ่ะ
อืม
ก็งงได้พรขนาดไหนมีไหมที่13 ไร่เขาขายให้900,000น่ะ
ก็ให้
ที่โฉนดด้วยนะ
เออ
โอ้โหงงเลย
วันนั้นขากลับไปปากับเอนี้ด้วยรถชนกับแก๊งไม่อาบน้ำ
เนาะ
อืม
รอประกันเป็นชั่วโมงก็รออยู่ที่
ครับ
ก็ได้ 22
ผาซ่อนแก้ว
รถพี่นะ
เออ 22
แต่เลขรถก็ 22เหมือนกัน
เลขอะไรก็22เหมือนกันแต่ไม่ได้ซื้อซื้ออ้ย่างอื่นไงมัน4272ไงแต่ออก22
โอ
เราก็ซื้อแต่272
ครับ
ทำไม
งวดที่แล้วผมจุดธูปได้722แล้วก็มาเห็นตรงปู่
อืม
เนี่ยเลขกระบะต้องตาม
2552 ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้วแต่ผมไม่ซื้อ
แต่งวดนี้แต่งวดนี้ แต่งวดนี้ตรงกันเนี่ย
ตรงกันเลยน้องวันนี้เนาะ
เห็นแจ๊บเนี่ย
เดี๋ยวก็จะเอานำอยู่
759แล้วก็4947
เอานำอยู่
ต้องขัง
วันนะ คน มีร่างเมื่อวานเขา แนะวิธีนี้ แล้วก็อธิษฐานเอา <laughs> ทำตามกันใหญ่เลยเนี่ย <laughs> นั่นแหละทำแบบนั้นแหละครับ ทำแบบนั้นแหละ แล้วก็ขอพรเอานะขอรับทรัพย์ขออะไรก็ว่าไปขอรับโชคจากปู่ มอบโชคมอบอะไรให้ลุงหลานก็อธิษฐานเอาครับ นี่วิธีจะแบบนี้แหละ
ขึ้นหน่อย
นี่
อีก
แบบนี้
แบบนี้มันซูมเยอะเกิน
แบบนี้แหละเนี่ย
นี่เหรอ
แต่บางทีก็ให้เห็นแค่มือเนี่ย
นี่เหรอได้ไหม
แบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ มัน
เพลงมันหันไกลมือนี่เหรอ
นั่นแหละ
ขยับหน่อย
ขยับมือมาต้องขวาหน่อย
เออ
มากไป
มากไป นี่เหรอ
ไม่แน่นะวันนี้อาจจะรับเงินล้านนะ รับเงินล้านรับเงินล้านโอ้ทำตามกันเต็มเลย รับเงินล้านรับเงินล้านแบบนี้แหละครับ แล้วก็อธิษฐานเอาครับอธิษฐานปู่เอา เมื่อวาน มาจากสุพรรณลพบุรีนี่นะครับเขาได้ไปล้านหนึ่งเขาทำแบบนี้แหละ
ไปล้าน
ครับ ขอพรปู่ ได้รับเงินล้านกันเด้อสาธุสาธุ
มาเดินมาอีก
ขอมาเข้ากับพี่กับ
ครับแล้วแต่โชคใครเด้อครับเด้อเผื่อได้เงินล้านกับเขา เข้าความฝันเราเด้อครับ ทำตามกันเต็มเลยแต่ว่าจริงๆนะ
นู่นน่ะถ้าตามคนนั้นถูกบ่อย เขาถูกบ่อยเป็น10 งวดแล้วอะ
10 งวดเลยเหรอ
ไม่ยอมหยุดเลยอะ
ตามกัน
จนซื้อบ้านได้2 หลังแล้ว
โอ้โห
หวยลาวอะ
เข้ามา
นี่ก็ถูกหวยลาวตลอดเลยเนี่ย
ลาวจันทร์พุธศุกร์
แล้วงวดนี้ล่ะ งวดนี้
ถูกหลายงวดแล้วเนี่ย
งวดนี้ได้อะไรเรา
ลาวยังเลย
ยังเลย
แล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกไปแล้ว4-5
ออกวันจันทร์นี่
วันจันทร์
ดวงมาเนาะ
ยังวันจันทร์ยังไม่ได้
เขาชวนซื้อเขาไม่ชวนซื้อ
ได้วัน
จะมาอยู่กับคนดวงก็ซื้อตามไปเนาะ
ใช่คนมีดวง
อายะอายะอายะ
สวัสดีค่ะ
ทำเกินหน้าที่ได้นี่
นี่เขาจะจุดออกข้างนอกอีกแล้ว
โอ้จะเหมือนเจ้าสูตรเดิม
เป็นนาง
เดี๋ยวกันงวดได้งวด10 งวดติดเลยเหรอ
จ้า
นี่เป็น
วันนี้3 ตัวตรงค่ะ
งวดที่แล้วได้สักกี่บาท
ได้แสนกว่า
ได้แสนกว่า ได้แสนกว่าเลยนะ เอาเดี๋ยวเราจะไปดูคุณพี่เขาจุดธูปด้านนอกต่อนะครับนะ ไป
สวยทั้งนั้นเลยนางรำ
เอาโชคกับคนดวงเฮงไปครับ
เดี๋ยวจะไปก่อน ธุระอีก
เอาคนดวงเฮงก่อนไปดูตามดูด้วยธูปแกก่อนครับ
เดี๋ยวจะถ้ามาเห็นมาอีกแสดงว่าโดนเยอะ
มาแน่นอนผมดูแล้ว
มาแน่นอนใช่ไหม
ลาคนเดือปู่นะ
ครับ ทำอะไรเนี่ยทำอะไรได้
อันนี้เศรษฐีสวนยาง
นี่เศรษฐีสวนยางอันนี้นะครับ เศรษฐีอสังหาริมทรัพย์
อันนี้เศรษฐีร้าน อสังหาใช่ไหมครับร้านชำ
ทำไมรู้อ่ะ
เศรษฐีฝรั่ง
เอ้ารู้
ทำไมรู้อ่ะ
ดูคนผิดที่ไหนแล้วผมอะ
จริงซื้อบ้านจากเงินหวยสามหลังแล้วเนี่ย
เออ โอ้โหสุดยอด
ว่าผมพูดกับไอ้นี่ว่าวันศุกร์อะมันชอบออกจริงๆไอ้4554ผมว่างี้เนาะเนี่ยมันเนี่ยรอบที่สามมันจะมา45หรือเปล่า
เลขอะไรอ่ะ
งวดนี้ออกวันอังคารปะไม่วันอะไร
ไม่ใช่พูดถึงหวยลาวครับหวยลาวพูดถึงหวยลาว
16 อ๋อ
หวย
จะเป็นเลขอะไรอ่ะ
วันพุธฉันซื้อ78
วันจันทร์มันจะชอบมี2กับ3แล้ววันพุธจะมีชอบมี4ขอ add ไลน์ไหมมึงดิ
โอ้ยไม่
ผมอยากเล่น
แอดยัง
เคยมี add ไลน์กับเขาหรอก
เหรอ แล้วผมจะได้ยังไงเนี่ย
เนี่ย
เบอร์โทรสิเบอร์
add ไลน์
ผมขอเบอร์หน่อย
โทร เบอร์
นี่
เดี๋ยววันจันทร์ผมจะ
โทร
นี่ก็10 งวดติดนี่
โทรถาม
เธอห้า
นะ
ห้า
9เหมือน9 5จริง
ห้า
ห้า
ไหม
ห้า
195ว่าแล้วตัว
ห้า
5เหรออุ้ย
เอาเราได้ใบนึงอะ
ว่าแล้วจะเป็น195
ของเรามัน 159นี่หรอ
195
เออ5 จริงว่ะ
เฮ้ยพศเกิดเจ้าของน่ะ
อือหือ
195นะ
เออ5จริงว่ะ
อือหือ
กว่าจะปั้นได้นะพ่อเอ้ย
กว่าจะปั้นได้นะ
อืม
ปั้นนานเหลือเกิน
ปั้นนาน
โอ้
สวยงามมาก
มากเลย
ยขนคิงลุก
นี่แหละได้พอดี
ปั้นอะไร
มาแล้วมาแล้ว
ยางมาเจอพอดีเลย
ฮะ
ปั้นอะไร
ก็เขาปั้นให้เป็นเลขไงเขาหยุดตั้งนานอ่ะ
น่ะหยุด หยุด
หยุดเนาะ
อืม
ตั้งนาน
หยุดนานมากเลย
กูจะ
สุดท้ายอ่ะกว่าจะ
ปั้น
อืม
ปั้นนาน
ปั่นให้ไง
โอ้ยขนคิงก็ปูสาธุ
บางทีไม่ฟุบฟุบฟุบเลยนะ
เผลอๆซื้อลาไปเลยวันจันทร์เนี้ย
เนี่ย9559 ก็ทะเบียนรถเราไง
นี่เมื่อกี้ยืนรอ
ก็บอกแล้วว่าเลขรถเราเพิ่งไป
599 อ่ะ
อืม
ทำมา
9559 ก็วัน
ก็บอกอยู่ทะเบียนวิ่งหนีทะเบียนรถเราหรอก
กับหวยเราที่เราไปเปลี่ยนแบตมาเนาะ
อือหือฉันพูดเนาะปาฏิหาริย์ไหม
โอเค นะ
อือหือปาก
อย่าลืมตามนะ
ได้ใบนึงแล้ว
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับนี่
สามงวดเด้อ
ทั้งหมดนี้ทั้งหวยไทยหวยลาวในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มเศรษฐี
สาธุ
ครับเศรษฐีบ้านอะไรนะฮะ
บ้านกลางบ้านน้ำริน
เศรษฐีบ้านกลางเศรษฐีบ้านกลางขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ท่านโชคดีกับช่องรัชนีชาแนลอีกครั้งเลยครับเด้อสาธุสาธุบ๊ายบายครับ สาธุ